สวัสดีครับผมขวัญ TRUCK ONLY นะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ผมมาอยู่แถวลาดกระบังนะครับผมผมมาหาเขาเรียกว่าความแรงความแรงจะเกิดขึ้นได้ยังไงอุปกรณ์ชิ้นนั้นจะเป็นยังไง
สวัสดีครับ
ผมต้องไปหาผู้รู้ครับเราไม่เก่งขนาดนั้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็พี่เก่งเขาเหวี่ยงอะเนาะเหมือนเดิม
อ่าผมไม่บอกงี้ถ้าใครติดตาม TRUCK ONLY คราวที่แล้วเรามาทำเรื่องข้อเหวี่ยงกัน
<laughs> อ่า ใช่ใช่ถูกต้อง
เพื่อนๆหลายคนที่ติดตามคงได้สาระมันไปพอสมควรแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆจาก
อืม
TRUCK ONLY ก็มีติดต่อมาหาพี่เก่ง
อ่า
วันนี้เรากลับมาข้อเหวี่ยงท่อนล่างทุกอย่างมัน
อือหือ
เกิดกับเครื่องยนต์ทำให้ทนทาน
อืม
แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ความแรง
อ่า
ถ้ารถจะแรง เขาบอกมีมีเขาบอกว่าถ้ารถจะแรงต้องเกิดจากฝาบน
ส่วนหนึ่ง
ความเหนียวเกิดจากท่อนล่าง
ก็ถูกอีก
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
ทีนี้องค์ประกอบหลักเพื่อนๆรู้เปล่าว่าทำรถกันแทบตาย
อืม
ทำทำไมไม่แรง
อืม
วันนี้ผมต้องมาขอความรู้จากพี่เก่ง
ได้ครับได้ครับ
ตรงหน้าเรานี่ มองอย่างนี้แน่นอนคือ camshaft
ใช่แล้วถูกต้อง
วันนี้เราขอมาเจาะลึกเรื่อง camshaft ใน body ตัวนี้เป็นของอะไรครับพี่เก่งครับ
เป็นของ ดี แม็ก
ครับ
เนาะเป็นเขาเรียกว่า รถที่อยู่ในท้องตลาดที่ความแรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแต่งใช้ ดี แม็ก กัน อีซูซะเยอะ
ครับ ค่อนข้างจะทำแรงม้าได้มากกว่าเครื่องยนต์ค่ายอื่นๆเรียกว่าถ้าเป็น
อืม
สี่ เจ เจ เนี่ยในบ้านเราหรือแม้กระทั่งเมืองนอกนะสี่สูบผมว่าเร็วที่สุดในโลกแล้วล่ะ
อือหือ
ที่เป็นดีเซล
ก็น่าจะใช่น่าจะใช่เพราะจากจาก
นะ เราคุยอย่างนี้เลยนะ
record ที่มีตอนนี้ก็มีบ้านเราที่ขึ้น
ใช่ไหมครับที่ที่ทำเร็วขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเราย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนว่าปึ๊บเสร็จพี่เก่งครับ camshaft เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีสองด้านถูกไหมพี่
ถูกต้อง ก็จะมี ไอ ดี เอเสีย
จะจะมี ไอ ดี ไอ เสียสิ่งแรกสิ่งแรกเลยสิ่งแรกเลยพี่สิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสเลย
อืม แคมเดิมทางด้าน ไอ ดี
ครับผมแคมเดินได้
อ่า
ไอ ดี
อือหือ
ลักษณะมันจะเป็นยังไงพี่ลักษณะมัน
จริงๆจริงๆ ไอ ดี ก็ไม่มีอะไรเนาะจริงๆ ไอ ดี ไอเสียก็คือ แคมเนี่ยก็มีหน้าที่คือเปิดปิดให้อากาศเข้าแล้วกับคายออก
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่าส่วนความแรงเนี่ยของมันเนี่ยก็คือถ้าเปิดสมมุติว่ารถรถที่อยากจะแรงก็คือแน่ๆนอนอยู่แล้วก็คือกินมาก
ครับ ครับ
ขี้คล่อง
อ่า
ถูกไหม
ครับ
อ่าแต่นี้พอเป็นเดิมๆเนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ก็คือความแรงก็ได้ตามสุดที่เขาสามารถทำได้ตรงนั้นแต่นี้พอเราที่อยากจะแรงมากกว่าเดิม
ครับ ครับ
เราก็ต้องเฮ้ยกินให้มัน มากขึ้นเว้ย
cam standard เนี่ย cam standard หลายคนถามอ้าวพี่
อืม
cam standard ทำไมไม่แรงในเมื่อผมก็เพิ่ม boost เข้าไปดิ
อืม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 
ก็เพิ่ม boost เข้าไปผมอยากจะแรงผมทำไงผมขยับ boost
อืม
standard ให้มายี่สิบห้า
แต่อย่าลืมว่าอย่าลืมว่าแคมเดิมเนี่ย
ครับ
ในการเปิดการปิด มันน้อยคือเขาดีไซน์มาจากโรงงานเนี่ยมันเปิดปิดได้แค่นี้
ครับ ครับ
standard
ครับ
ฉะนั้นเราอัดเข้าไป มันก็ยังได้แค่นี้มันไม่ไม่สามารถจะบริโภคได้มากกว่านั้น
เรียกเรียกเรียกว่า
ไม่ได้สามารถจะเอาอากาศได้เข้าได้มากกว่านั้น
เรียกว่าเข้าไปจุดระเบิดไม่ได้
ก็คือจริงจริงๆแล้วก็คือมีอากาศกับน้ำมันใช่ไหมที่ช่วยให้มันแรงขึ้น
ง่ายกว่าไหมพี่ อ่าใช่ ครับครับ
แต่นี่อากาศได้เข้าได้สมมุติว่าเข้าได้อยู่สองส่วน
ครับ
อ่าน้ำมันหนึ่งส่วนแต่นี้ถ้ามันแรงมันก็แรงได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดเราใส่แคมที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
อาจจะอากาศเข้าได้สามส่วนเราก็เติมน้ำมันเข้าไปตามอีก มันก็สามารถจะแรงขึ้นได้อีกต้อง
เราเลยต้องมาทำยังไงก็ได้ให้อากาศ
อืม
มันจากสองส่วนเป็นสี่ส่วน
ให้ เข้ามากกว่าเดิมอ่า
เพื่อให้สัมพันธ์
ถูกให้อากาศได้เข้ามากกว่าเดิม
พออากาศเข้ามากกว่าเดิมเราก็สามารถฉีดน้ำมันได้
เราก็สามารถจะใช้จะจ่ายเชื้อเพลิงให้มันเผาไหม้ให้มันสมดุลกัน
เอาแล้วนี่นี่อันอันนี้แค่เริ่มต้นนะนี่แค่เริ่มต้นนะ
อ่า อ่าไม่ใช่ว่าจ่ายน้ำมันเข้าไปอย่างเดียวแต่อากาศไม่เข้า
ครับ ครับไม่มีค่า
แล้วมันมันใช่เพราะมันต้องผกผันไปด้วยกัน
อ่ะ ทีนี้ตอนนี้ผมเริ่มอยากรู้แล้วพี่ว่า ทำฉันใดตรงไหนทำให้อากาศเข้ามากกว่าเดิม
อืม
ไอ้คนบางคนบอกโอ๊ยเปลี่ยนแคมเปลี่ยนแคม
อืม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 
แต่คุณไม่รู้ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วมันมันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ อันนี้จะเสริมนิดนึงอย่างอย่างอย่าง
ครับพี่
เราจะมองภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเคยใครเคยเห็นเตาแก๊ส
ครับ
เตาแก๊สถ้า อากาศกับแก๊สผสมไม่ดี
ครับ
มันก็จะเป็นไฟแดงๆซึ่งไม่สมบูรณ์ไอ้ไฟแดงๆมันก็ไม่ค่อยร้อนถูกไหมแต่นี่ไอ้พลังงานที่จะได้ก็คือถ้าอากาศ
อ่า ครับ
วันไหนเราปรับแก๊สดีๆไฟออกสีเขียวๆโอ้ต้มน้ำแป๊บเดียวร้อนเลย
ครับ
นั่นก็คล้ายๆกันก็คืออากาศ
อ๋อ ครับ
มาเยอะน้ำมันมาดีเชื้อเพลิงมาดีผสมกันไฟดี ความร้อนก็สูง
อืม
ก็หลักการประเภทนี้เหมือนกัน
อ่าอ๋อ
ถูกไหม ฉีดน้ำมันเยอะอากาศเข้าน้อยควันก็ดำแต่รถไม่วิ่ง
ควันก็ดำ อืมก็คือองศาที่แคมอ่ะทำการหมุนหนึ่งรอบ
อืม อืม
ไปเปิดวาล์ว
อ่าอ่า
มากกับน้อย
ถูกต้อง
ต่างกัน
ถูกต้องแต่นี้ก็เข้ามาเริ่มที่เมื่อกี้ขวัญถามว่า
ทีนี้ ครับ
ไอ้ส่วนที่มันจะทำให้ เข้ามาเข้าน้อย
อ่า
เปิดปิดยังไงอ่าตอนนี้มาดูอย่างแคมเดิมเนี่ยครับ
ครับ อ่ามาดูแคมเดิมเนี่ยตรงนี้อ่ามาดูเลยตอนนี้
อ่าแคมเดิมอ่าก็ ความสูง ความสูงก็คือความสูงของแคมตรงนี้เนาะ
ครับ
มันก็จะในเรื่องของการยกวาล์วที่เขาเรียกว่าลิฟต์เท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือตรงนี้เนาะ
ความสูงตรงนี้
อ่า
คือตัวที่ไปเตะก้านวาล์ว
เตะก้านวาล์วให้วาล์วเปิด
ใช่ไหมครับ คือตัวนี้มันก็ปุ๊บเตะปุ๊บอ่าเตะ
อ่า
พอสูง
ปึ๊บ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่
อ่าพอเปิดก็จะยกวาล์วขึ้นให้อากาศเข้า
ครับ
อ่าถ้ามันเปิดน้อยอากาศเข้าเยอะเข้าน้อย
ก็น้อย
ก็น้อยใช่ไหมอ่าตัวนี้หนึ่งแล้ว
อ่าอ่า แปลว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่ความสูงนี่ยิ่งสูง
สูงก็ก็ง่ายๆคือเราทำยังไงก็ได้ให้อากาศเข้ามาก
ยิ่งสูงวาล์วก็จะยิ่งเปิดเยอะ
ใช่
เยอะกว่า standard
ถูก
ถูกไหมพี่ไอแสดงว่าอย่าง
ถูก
cam standard ตัวนี้ก็ต้องเตี้ย
ก็ในระดับหนึ่งที่เขาดีไซน์มา ให้กับกับกับเครื่องยนต์ที่ใช้งานแค่นี้เราพอแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ส่วนใหญ่อะคนที่มาทำรถแข่งคือต้องการอะไรที่มากกว่านั้น
อ่าก็คือต้องการให้วาล์วเนี่ยในหนึ่งรอบเนี่ยวาล์วยก
อ่าให้เปิดได้เยอะอากาศได้เข้ามากกว่านั้น ได้ถ่ายไอเสียออกเร็วเพื่อจะปั่นเทอร์โบให้มากกว่านั้น
อ่าโอเค
ก็นี่แหละอันนี้ส่วนหนึ่งละ
อ่า อันนี้คือฝั่ง ไอ ดีตัวนี้เป็นจุดสำคัญเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆน่าจะจะจะต้องเริ่มทำความเข้าใจละลิฟต์อ่ามันจะมีแยกกันนะครับหนึ่งลิฟต์อ่าเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจ
อืม อืม อันนี้ลิฟต์และลิฟต์อ่าลิฟต์และหนึ่งและ อ่าสองก็คือถ้าเรามองเรื่องโหนก
ครับ
โหนกก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้เริ่มเริ่มเปิดก็คือจะเป็นเรื่องขององศา
ครับ
องศาการเปิดองศาการเปิดก็คือ ก็จะทำให้วาล์วเนี่ย เปิดนานเท่าไหร่ และปิดเร็วขึ้นหรือปิดช้าลง
อ่า
ก็อยู่ที่ที่ตรงนี้อ่า
แสดงว่าแคม ไอ ดี เนี่ยจะมีอยู่สองเรื่อง องศา
อืม
กับลิฟต์
อือหือ
ลิฟต์ทำหน้าที่ให้วาล์วเปิด
ระยะเปิดลึกไม่ลึก
นานลึกไม่ลึก
อ่าอ่า
อ่าไม่ใช่เลยครับเปิดนะเปิดลึกไม่ลึกเปิดเยอะหรือน้อยถูกไหมครับ
อ่าอ่าเปิดเยอะหรือน้อยใช่ใช่
องศาทำหน้าที่เปิดนาน
องศาก็เปิดนาน อ่าจริงๆจริงๆ ไอ ดี กับไอเสียเนี่ยองศาเนี่ยก็คือการทำงานคล้ายๆกันก็คือมีทั้งระยะลิฟต์แล้วก็การเปิด
คล้ายๆ ครับ
อ่าว่านานไม่นาน
อืมอ่าเดี๋ยวผมขอดู
อ่าอืม
ไอ ดี ของซิ่งเรา
อ่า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  ไอ ดี ของซิ่ง
อ่าผมขอเทียบ ไอ ดี ของซิ่งเรา
อืม
โอเคครับมุมกล้องตรงนี้มันจะแทนตาผมนะครับพี่เก่งคือขออนุญาตเอานิ้วเข้าไปนะถ้าผมทายอย่างนี้เลยนะอันเนี้ยคือ
อืม
แคมซิ่ง
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือแคมเดิมถูกต้องไหมพี่
อืมถูกต้อง
เราจะเห็นเลยว่าเอ่อลิฟ ลิฟมัน
โนสูงกว่าเอาง่ายๆโหนกสูงกว่า
เห็นไหม อันนี้แหลมเลย
อ่าสูงเลย
อันนี้แหลมเลย อันนี้ต่ำเลยพอเวลาในการที่มันหมุนต่อหนึ่งรอบเนี่ยโหอันนี้มันต้อง
อืม ต้องเปิดเยอะกว่าแน่นอน
วาล์วมันต้องแทงใช่ไหมถูกไหมวาล์วมันต้องแทงมาอย่างนี้
อืม อืม
โอเคทีนี้เราอยากรู้เรื่องที่สองที่พี่เก่งบอกครับ
อืม
องศา
องศา
โอ้เริ่มลึกแล้วนะพี่
อันนี้องศาคือตอนนี้เราเราไม่ไม่ได้เห็นในเครื่องเนาะ
ครับ
อย่างแคมอันนี้เป็นแคมซิ่งของของ เค แอนด์ เค ใช่ไหม
อ่าครับผม
ตอนนี้ องศาเนี่ยที่ที่บอกว่าอ้วนกว่ายังไง เราดูด้วยตาก่อน
ครับ
เพราะจริง ๆ แล้วมันก็ต้องไปวัดที่เครื่อง
ครับ
ว่าเปิดปิดเป็นกี่องศาที่เขาเรียกว่า สมมุติว่าอ่ะสองร้อยหกสิบ องศา
ครับ
ลิฟที่เก้าลิฟก็คือเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วลิฟก็คือระยะยก
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ องศาก็คือตั้งแต่เปิด
ครับ เดี๋ยวให้พี่เก่งชี้ให้ดูว่าเวลาการดูองศาใช่ไหมพี่เราจะเริ่มดูกันยังไงครับพี่ครับ
อืม อืมอืมอืม อันนี้อันนี้กรณีที่ดูด้วยตาเปล่า
ครับ
นะดูด้วยตาเปล่าเราก็จะดูจากโหนก ตั้งแต่แคมเริ่มเตะยันถึงจนสุดตรงนี้
อ่า
อ่า แล้วเราก็มาดูอันนี้
ครับ
อันนี้จากเริ่มมาสู่อันนี้ ถ้ามองแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะอ้วนกว่าใช่ไหมครับ อ่า ตรงช่วงเล้งตรงนี้อ้วนกว่า แล้วก็ตรงระยะตรงนี้สูงกว่า
อ
เราก็จะสามารถมองได้รู้ว่า
ื ม
อ๋อ อันนี้มันมันเป็นแคมซิ่งเว้ย อะไรเงี้ยแต่
อ่าโอ้โหนี่ นี่ อันนี้เราจะมองเห็นชัดๆเลยนะพี่ว่า
ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเราดูด้วยด้วยด้วยตาเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อ่า เนี่ย
มันก็ต้องใส่ไปในเครื่องแล้วก็วัดเป็นองศาออกมาว่าระยะมันเท่าไหร่
ครับ
อันนั้นจะชัดเจน
ครับ อื
อ่าแต่นี้ด้วยคร่าวๆว่าเราตรงนี้ด้วยเวลาหรืออะไรก็ทั้งหลายแหละ
ม ครับ ก็คือจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย ชัดเจนเลยว่าตรงช่วงเนี้ย มันหนากว่าจริงๆ ก็คือองศา
ใช
พ่อเป็นอันนี้ standard เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันบาง
อืม มันบาง
พอมันบางมันก็จะเปิดสั้น
ดูที่โหนกมันอะเนาะ
ครับ
ถ้าโหนกโหนกใหญ่โหนกใหญ่ใช่ไหมชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม
โหนกใหญ่ก็จะ โหนกใหญ่จะแรงหน่อยอ่า
โหนกใหญ่แรงแน่นอนโหนกใหญ่
Aztec Force โช้คอัพพรีเมียมเกรด ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง Smooth but strong.
เมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าแคมแบ่งเป็นสองอย่างก็คือองศา
อืม อืม
กับลิฟต์
กับลิฟต์
ทีนี้เพื่อนๆอาจจะตอบคำถามในใจแล้วพี่อย่างนี้เกิดผมอยากมีรถอ่ะ
อืม
ผมซื้อแคมลิฟต์สูงๆองศาสูงๆอย่างที่พี่เก่งว่าเลยรถผมแรงแน่นอนใช่ไหม
อืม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 ก็กำลังจะบอกว่า จริงๆ เวลาเราเลือกเนี่ยหนึ่งเราต้องดูก่อนว่า
ครับ
เราชอบประมาณไหน
ครับ
อ่าเทอร์โบแค่ไหน
อ่า
ใช้ขับบ้านหรือว่าไปแข่งขัน
ครับ
อ่าถ้าแข่งขันมันเต็มเหนียวกันอยู่แล้ว
อ่าถ้าแข่งขันเนี่ยใส่ไปเถอะครับรอบสูงตลอด
ถูกไหมถูกไหมแต่นี้พอเป็นรถบ้านเนี่ยก็ใช้งานสะดวกขึ้นด้วยง่ายขึ้นครับง่ายขึ้นไม่ใช่แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ขับไม่ได้เป็นรถปีศาจ
ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นฉะนั้นถ้าเป็นรถบ้านเทอร์โบไม่ใหญ่
ครับ
เราก็เลือกแคมที่ไม่ต้องโตมาก
อ่า
อ่าโตกว่า standard นิดนึงอย่างสมัยก่อน
ครับ
ส่วนใหญ่คนจะเปลี่ยนข้างไอเสียอย่างเดียว ถูกไหมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เราใช้แคมไอเสียเพราะว่าหนึ่งเรื่องระบบการจูนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมันยังไม่ลึก
ครับ ครับ
รอบก็ยังไม่มีก็ใช้ข้างไอเสียอย่างเดียวโอ้โหใช้ได้แรงแล้ว
ครับ
พอมายุคนี้ไหนจะ remap กันไหนจะเปิดรอบกันได้ฉะนั้นแคมมีความสำคัญทั้งคู่
ตอนนี้สำคัญเลยทั้ง ไอดี
อ่าทั้งไอดีไอเสียเลยถ้าเปลี่ยนทั้งคู่
ไอเสีย นี่นี่ นี่เรามาดูแค่ด้าน ไอ ดี นะ
นี่นี่ดูได้ดีแต่จริงๆแล้วองศาการลิฟต์เนี่ยด้านไอเสียก็คล้ายๆกัน
อ่า
จะคล้ายๆกันเหมือนกันแต่นี้พอเราใช้รถที่ไม่ใหญ่มาก
ครับ
ฉะนั้นแคมที่เราใช้บางบางคนเขาก็จะมีเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
ครับ
stage หนึ่งสองสามสี่
อ๋อก็จะต้องแบ่งไปว่าคุณจะใช้อัตราบูสต์เท่าไหร่
อ่าไอไอไอ stage อ่าไอ stage หนึ่งก็อาจจะเล็กหน่อย
เทอร์โบอะไร
อ่าเทอร์โบอะไรเพราะบางทีเราใช้แคมใหญ่เครื่องเล็ก
ครับ
มันก็ไปไม่ได้เหมือนเหมือนอย่างมาคุยกับผมวันนี้
ครับ
อย่างคราวที่แล้วเรื่องข้อเหวี่ยง
ครับ
คือผมก็เหมือนคนทำ เขาเรียกทำส่วนผสมให้
อ่า
อ่าทำเครื่องปรุงให้ทำวัตถุดิบให้
ครับ ครับ
คุณก็ไปปรุงเอาแต่นี้เราจะเลือกตรงไหนก็ให้มัน
อืม
match ให้มันเหมาะสม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยแม่งกูเอาใหญ่อย่างเดียว แม่งใหญ่อย่างเดียวสุดท้าย
ไม่ไม่ไม่ได้ดีนะอ่าใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ ใช่ อ่าสุดท้ายนี้เราก็มาดูว่าเราควรจะใช้ประมาณไหน
ครับ
ว่าแคมควรจะใหญ่หรือจะเล็ก
ครับ
ให้มันเหมาะสมกัน
อืม
อ่าอย่างของเราเนี่ยอย่าง เค เอ็น เค เนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยครับแบรนด์เนี้ยก็จะมีหนึ่งกับสอง
ครับ
มีเบอร์ที่เล็กๆหน่อยใส่ได้เลยปากสี่ หก ห้า สิบ
ครับ
เราก็ไม่ต้องไป หลบวาล์วหรืออะไรแต่เป็นอีกตัวหนึ่งก็ต้องหลบวาล์วเป็นตัวใหญ่หน่อย
อ่า ครับ
อ่า
แล้วผมอยากเห็นแคมด้านไอเสียพี่เก่งแคมด้านไอ
อืม ไอเสียซิ่งเนาะอ่าอ่าไอเสียซิ่ง
ครับไอเสียซิ่งในขอชมหน่อย
อ่าอ่าไอเสียซิ่งเนี่ย
อ่า
คืออย่างเวลาที่ออกแบบออกมาเนี่ยไอเสียซิ่งเนี่ยองศาจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่า ไอ ดี
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ ดี คือดูดเข้า
อ่า
เดี๋ยวกลับตรงนี้อีกนิดนึง
อืมอืม
ไอเสียคือคายออก
คายออก
ไอเสียก็คือไอเสียคือท่อไอเสียไปปั่นเทอร์โบเลยล่ะ
ถูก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 
ปั่นเทอร์โบเลยล่ะ ทีนี้
อืม
พี่เก่งก็จะบอกว่าความต่างของ ไอ ดี ไอเสียเนี่ยไอเสียจะใหญ่กว่า
อืม อืมองศาจะใหญ่กว่า
เพราะอะไรอ่ะพี่ทำไมทำไมไม่ในเมื่อ ไอ ดี ดูดเท่านี้ไอเสียก็
อ่า
มันจะสัมพันธ์กันได้ยังไง
สมัยก่อนเราเปลี่ยนเฉพาะไอเสีย
ครับอ่า
ถูกไหม
ครับ
ไอเสียก็จะใหญ่กว่าของ standard พอตอนเนี้ย
อืม
พอเราทำมาเนี่ยเราดัน ไอ ดี ขึ้น
ครับ
ไอเสียก็จะใหญ่กว่า ไอ ดี เนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นรถเทอร์โบ
มันเป็นรถเทอร์โบ
รถเทอร์โบรถเทอร์โบก็คือทางเข้าเนี่ยมันใช้เทอร์โบดันอากาศเข้า
อ๋ออ่ะรถเทอร์โบเนี่ยทางเข้าเนี่ยอากาศที่ดูดครั้งแรกเนี่ย
มันปั่นจากเทอร์โบอัดเข้าไป
มันปั่นจากเทอร์โบ
ใช่
คุณต้องทำให้ไอเสียมันไปหมุนใบ turbine เพื่อให้มันดูด
อืม ใช่ใช่
จากปากเทอร์โบ
ใช่ สังเกตไหมว่าถ้าเป็นย้อนกลับไปนิดนึงนะ
อ่าครับ
นอกเรื่องนิดนึงอย่างเป็นเบนซิน เอ็น เอ
ครับ เอ็น เอ อ่า
ไอ ดี ใหญ่กว่าไอเสีย องศาลิฟต์ เยอะกว่าไอเสียสังเกตไหมพอเป็นเทอร์โบเนี่ยมันต้องการไอเสียเนี่ยไปปั่นเทอร์โบให้เยอะให้วิ่งเยอะ
อ๋อ ให้ดูดก่อนอ่า
อ่าพอปั่นเยอะปุ๊บมันก็ไปปั่นเทอร์โบให้มันวกกลับมาอัดซึ่งพอมันเป็นการอัดเนี่ย ไอ ดี จริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าเทียบกันแล้วมันอัดเข้า
ครับ
อาจจะไม่ต้องใหญ่เท่านั้น
อื มจุดเริ่มต้นของ
อืม
ดีเซลคุณต้องเริ่มจากไอเสียก่อนเพราะไอเสียเป็นตัวเปิดรอบเทอร์โบให้ดูด
อืม ใช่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 
เหมือนเหมือนเปิดปากใบ turbine ให้มันหมุนให้มันดูด
ถูกถูกให้มันหมุน
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแคมไอเสียของ
อืม
K แอนด์ เค
อืม
แตกต่างกับ standard ยังไง มาดูครับ
อืม
มั่นใจได้ทุก speed เต็มประสิทธิภาพอย่างเหนือชั้น ลื่น ทน ลดอุณหภูมิ Speed Oil Performance
พี่เก่งครับตรงนี้เราเห็นกันชัดๆเลยอย่างที่พี่บอกเลยยิ่งเป็นแคมไอเสียเนี่ยมันเห็นชัดมาก
ลิฟต์สูงกว่า
โอ้โหชัด
เนาะองศาก็ใหญ่กว่า
ชัด โอ้โหองศานี่แบบอ้วนกว่าแบบชัดเจน
อ่ะอย่างผมพูดออกมาเลย
ครับ
อย่าง แคมที่เราทำมาเนี่ย
ครับ
ชัดเจนก็คือสามารถบอกเป็นตัวเลขได้
ครับ
อ่าอย่าง ไอ ดี เนี่ย มันสองห้าหก ไอ ดี เนี่ย องศาสองห้าหกลิฟต์ เก้าจุดแปด
ครับ
แต่ส่วนไอเสียเนี่ย สองเจ็ดสองลิฟต์ สิบจุดห้า
นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะพี่ ผมบอกเลย
อืม
ตั้งแต่ผมเล่นเครื่อง สี่ เจ เจ มานะ ครั้งแรกเลยที่ผมได้รับฟัง องศาจริงๆนอกจากปกติจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
อืม อืมคือจริงๆหลายๆเจ้าเนี่ย
ครับ
เขาก็ ทำมาของแต่ละแบรนด์เนาะ
ครับครับ
อ่าซึ่งองศาอาจจะเป็นทางสูตร
ครับ
ร้านนู่นร้านนี้ก็เอาว่ากันไปเนาะความแรงก็ตามระดับ
อืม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 
อย่างอย่างของทาง เค เอ็น เค ก่อนทำเนี่ย ก็จะทำ demo ออกมาก่อน
ครับ
พอทำ demo ปุ๊บเราก็จะสร้างโดยอาจจะเป็นของเราเนี่ยสร้างโดยวิธี พอกเกียร์ก่อน แล้ววัดองศา
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยปุ๊บเสร็จแล้วเราทำ demo ตัวหนึ่งเราก็จะใส่ในรถ
ครับ
ทดสอบวัดแรงม้าจูนเสร็จปุ๊บ โอเคละ
ครับ
พอโอเคละปุ๊บเราก็จะส่งไปผลิตจริงๆไม่โกหกครับผลิตที่จีนอันนี้ผลิตที่จีน
อืม อันเนี้ยเรียกว่าเป็นแคมสร้างมาจากจีนเลยอ่ะ
อ่า อ่าจากจีนจากจีนถูก
ไม่ได้พอกและเจีย เป็นแคมที่กัดขึ้นมาเป็น รูปแคมแบบนี้เลยไม่ใช่ใช้การ
ครับ พอกแล้วอ่า
พอกเสร็จปุ๊บแล้วก็เจียออก
ครับจริงๆบ้านเราก็มีทำนะครับสร้างทั้งเส้นแล้วก็ทำซึ่งหลายๆคน
ครับ
ก็ก็ก็ใช้บริการตรงนั้นอยู่
อืม
อ่าแต่แต่ด้วยส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเรื่องส่วนหนึ่งเรื่องต้นทุนด้วยเนาะ พอทำที่นู่นที่นู่นมันราคาก็จะ
อ๋อ พอเป็นพอเป็นแคมที่สร้างเนี่ยต้นทุนสูง
อ่า ถูก
แต่ความทนทานต่างกัน
ใช่ อ่า
ความทนทานต่างกัน
ความทนทานต่างกันคือเวลาเราทำปุ๊บเนี่ย ในสิ่งที่ที่ของเราทำเนี่ยเราจะวัดเรื่องการโก่งงอในขณะกดด้วย
อ่า
สมมุติว่าสมมุติว่าเราเราไปใส่ในเครื่องยนต์เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะไปกดวาล์วกดสปริงเนาะ
ครับ ครับ
อ่าสปริงแข็งสปริงอ่อนแล้วก็ว่ากันไป
อ่า
แต่นี้พอเวลากดเนี่ยเราก็จะมีการวัดการแอนของที่แคม
ครับ ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยมีผลมันก็จะมีค่าของมันอยู่ว่าควรจะเท่าไหร่
อืม
อ่า ควรจะเท่าไหร่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเอาไปแล้วกดแล้วสมมุติว่ากรณีกดแล้วแอนมากงอมากโอกาสที่แคมหักมีเวลาเรา control เรื่องการทำแคมมันต้องมีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวข้อง
แคมหัก
อ่า
มีข้อหนึ่งเลยสำคัญมาก
ใช่
พี่เก่งครับผมถามอีกนิดนึงพี่พอทำมาถึงตรงนี้แล้วไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากเจาะลึกถึงตัววัตถุดิบมันอีกนิดนึง
อืม อืม
ผมเคยเห็นนะพี่แคมกุดอะ
อ่าอ่าโอเค
ผมเคยเห็นแคมกุดอะอ่า
เดี๋ยวอธิบายนิดนึง คือผมก็ต้องขอบคุณบริษัท อีซู เหมือนเดิมนะเพราะว่าเคยทำงานกับเขาเคยดูแลรายนี้ด้วยจริงๆแคมเดิมโรงงานเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็จะทำจากเหล็กหล่อแล้วก็จะมีการชุบผิวลื่นเขาเรียกชุบผิวลื่นนะไม่ใช่ชุบผิวแข็ง
ครับ ครับ
อ่าเพื่อในการสตาร์ทครั้งแรกตรงเนี้ย
ครับ
ฉะนั้นพวกเนี้ยเวลาชุบผิวลื่นด้วยและผิวของมันเองเนี่ยก็ต้องมีความแข็งด้วยเวลาเราไปสร้างแคมเราก็ต้องมีการวัดเช่นกัน
ครับ
อ่าว่าความแข็งเท่าไหร่ถ้าความแข็งไม่ได้อย่างกรณีบางคนไปเชื่อมพอกแล้วก็มาเจีย
อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าไอ้ความแข็งเนี่ยมันน้อยพอมันน้อยหมุนหมุนไปขูดหักมันสึกหรอไป
ครับ ครับ
น้อย
อันนี้อันนี้คือคุณภาพของ
ของแคมที่ทำใช่ครับใช่ครับ
การทำแคม แต่ของ เค แอนด์ เค เราเนี่ยบอกเลยว่าวัตถุดิบที่ฟังจากพี่เก่งเนี่ยถ้าตามความเข้าใจเลยอ่ะใกล้ๆกับ
อ๋อลืมบอกลืมบอกว่าของเราไม่ได้ใช้เหล็กหล่อนะเราใช้เหล็กกล้าเหนียวทั้งเส้นอ่าเพราะเหล็กหล่อเนี่ยจากโรงงานเนี่ยอย่างคำว่าเหล็กหล่อเนี่ยก็คือแข็งเปราะ
ครับ ครับ
อ่าแข็งเปราะโอกาสที่หักมี
ครับ
แต่พอเราสร้างใหม่มาเป็นแคมที่มันคุณภาพสูงสำหรับใช้กับในรถที่ต้องการกำลังที่สูงขึ้นพลังที่สูงขึ้นนี่เหล็กเราก็เปลี่ยนเป็นเป็นเป็นเหล็กกล้าเหนียวเหล็กกล้าเหนียวก็คือโอกาสที่จะหักไม่ค่อยมีอ่า
ครับ ครับ คือพี่เก่งกำลังจะบอกว่าวันนี้แคม เค แอนด์ เค อ่ะที่ดีไซน์ออกมาแข็งแรงกว่าโรงงานผมพูดได้ไหม
อืม อืม พูดได้ครับแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า
เพราะ อย่างแรกคือต้นทุนก็สูงกว่า
แต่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 ผมดีใจนะที่พี่เก่งพูดคำนี้ว่าแข็งแรงกว่า
อืม อืม
ทำไมรู้ป่ะพี่มันเป็นโน้ตฮาวของคนไทยและอีกอย่างหนึ่งแคม standard จากโรงงานอ่ะ
อืม
มันรับแรงม้าแค่มาจากโรงงานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับอ่ะสมมุติเรามาแต่งเราคูณด้วยสามเท่า
ครับ
สามเท่าร้อยเจ็ดสิบสามเท่าก็แรงม้าก็ตีซ่าประมาณสามสี่ร้อยอ้าว
อ่าสี่ร้อยอ่าครับ
เต็มที่เต็มที่ละสามเท่านี้ก็ถือว่าเยอะนะถูกไหม
เยอะแล้วนะอ่าใช่
ถูกไหมครับตามมาตรฐานเวลาดีไซน์
ครับแต่วันนี้ดีเซลทำกันระดับแปดร้อย
โอ้แปดร้อยเก้าร้อย
และยังจะสมมติว่าบอกว่าวันนี้ผมทำแคม
อืม
เค แอนด์ เค อ๋อทำได้มาตรฐานเดียวกับแคมเดิมที่มาจากเครื่องโรงงาน
ก็มีน้องๆเอาไปใส่กัน
ครับ
ไอ้ปากสี่หกห้าสิบเนาะก็มีประมาณที่เห็นที่ผมเห็นนะแต่ไม่รู้มากน้อยหรือยังไงแต่ที่เห็นกระตาที่มีเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบหกร้อยเป็นเบอร์หนึ่งนะ
ครับ เป็นเบอร์หนึ่ง
มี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 ทำเอาวิ่งกัน
ไหนป่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจว่าวันนี้เขาบอกแล้วว่าทาง เค แอนด์ เค ดีไซน์ได้ดีกว่าแคมติดโรงงานมา
ใช่ใช่
ผมแปลว่าเราจะได้แคมที่แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าครับแน่นอน
ถ้าสมมุติว่ามันหักแคมหักนี่ไม่ต้องคุยนะครับหมด
ทั้งเครื่อง
หมดตัวครับเรียกว่าหมดตัวนะครับเพราะว่าแคมเนี่ยมันทำงานด้วยระบบโซ่ที่จะดึงทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ถ้าสมมุติว่าแคมหักแปลว่าข้างบนหยุด
ทั้งเครื่อง <laughs> ทั้งเครื่องทั้งเครื่อง อืม อืมอืม อืม
เกิดอะไรขึ้นกับข้างล่างครับพี่เก่ง
โอ้โหหลายอย่างเลยนะ
ปั๊ม
โอ้โหงามเลยทั้งหมดเลยใช่ลูกก้านโอ้โหลงข้อหมด
ลูก ยกเซต นะผมอยากให้เรื่องนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอยากให้คนให้ความสำคัญอย่ามองเพียงแค่ความแรง
อือฮึ อืม
ความแรงเป็นส่วนหนึ่งของการทำรถ
ใช่ใช่
แต่ความแข็งแรงคือส่วนสำคัญที่สุด ที่เราต้อง
ใช่ ใช่ใช่หลายๆครั้งที่ทำให้เนี่ยบางทีก็จะจะบอกก่อนว่าเราเราต้องมีโจทย์ในใจก่อน
ให้ความสำคัญกับ ครับ อ่าครับผม
ประมาณไหนคุณขี่เล่นหรือคุณแบบ เฮ้ยจะไปแข่งขันซึ่งซึ่งมันคนละ
ครับ
คนละประเด็นกัน
อ่ะผมต้องให้โจทย์แรกก่อนนะโจทย์แรกพี่เก่งบอกว่าคุณต้องตั้งโจทย์ตัวเองก่อนเลยคุณจะทำรถขี่สนุก
อ่า เออใช่ใช่
หรือคุณจะทำรถแข่งขัน
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่าแล้วพอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บอ่ะผมตั้งโจทย์ได้แล้วพี่วันนี้พี่เก่งครับผมอยากได้รถขี่เล่นสนุก
อืมอืม
แล้วผมควรจะต้องใส่เทอร์โบยังไง
อืม
ผมควรจะต้องใช้แคมยังไง
อืม
เวลาจะมาปรึกษาพี่เก่งพี่เก่งแนะนำว่าจะต้องเป็นยังไงบ้างพี่
อ่าถ้ามาถามผมผมถามเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมจะถามเบื้องต้นก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็ ถ้าเกิดอ่ะอยากขี่เล่นคุณก็ควรจะเป็นแคมเบอร์นี้ก็พอคุณไม่ต้องรื้อเครื่องนะเทอร์โบประมาณนี้ถ้าเทอร์โบลูกเล็กคุณก็จะขี่สนุกได้ทั้งต้น
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่ปลายอาจจะไม่ลึกเหมือนกับ
เทอร์โบใหญ่
เออเทอร์โบใหญ่อะไรประมาณนี้
สุดท้ายตัวแปรข้อที่สองอย่างที่พี่เก่งเล่าให้ฟังเทอร์โบ
อืม
ต้องมาจากเทอร์โบก่อนว่าคุณจะเป็นเทอร์โบเล็กหรือเทอร์โบใหญ่
อืม
ในการกำหนด
กำหนด
แคม
ส่วนหนึ่ง
ใช่ไหมพี่
ใช่ส่วนหนึ่งบางทีเทอร์โบเดิมโยนแคมอย่างเบอร์หนึ่งเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
จูนใหม่ก็ก็ก็เห็นผลแหละ
ก็เห็นผลแล้ว
ใช่ใช่แต่บางที ถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแล้วเราไปเปลี่ยน part เข้าไป มันก็ไม่มันก็ไม่เห็นผลเนาะมันต้อง
ใช่ไหม
คือรถเนี่ยมันจะแรงได้มันก็ต้องมีทั้งอากาศมีน้ำมัน
อ่าเห็นไหม
มีทั้งสองส่วนนี้ อ่าถ้าสองส่วนนี้ ไม่เหมาะสม
ครับ
มากไปน้อยไปมีผลหมดครับมีผลหมดครับ
ครับ เอาแล้ววันนี้ก็ได้
อืม
ความรู้ หมดยังพี่เก่งเรื่องแคม
เอ่อต้องบอกนิดนึงแคมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แต่ว่าโดยเชิงลึกๆจริงๆอ่ะคือเราเราอธิบายอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเนาะ
ครับ
มันไม่เห็นภาพเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วมันก็ต้องอยู่ในเครื่องต้องตั้งให้เห็นหมุนเหมือนอะไรถ้าอย่างนั้นก็ค่อนข้างจะชัดเจน
ครับ ต้องตั้งให้เห็นอ่าอ่า อืม
อันนี้อันนี้ต้องขอโทษก่อนเพราะว่า
อ่า
วันนี้มันตรงนั้นมันไม่พร้อมไม่งั้นเราจะให้เห็น
อ่าแล้ววันนี้เราเราวันนี้เรามาอธิบายให้เพื่อนๆเห็นว่าลิฟต์เป็นยังไงองศาเป็นยังไงแล้วก็พี่เก่งก็ได้บอกว่าการเลือกเทอร์โบควรจะเลือกยังไง
อืมอืม อืมอืม อืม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 
แล้วก็ทำความเข้าใจว่าแคมองศาตัวไหนควรจะสูงกว่าตัวไหน
อืมอืม
อันไหนควรจะเป็นหนึ่งอันไหนควรจะเป็นสอง
อันเนี้ยอันเนี้ยคือสอบถามได้เพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยปิด
อ่า
อ่าเพราะว่าโดยปกติเราเราก็มีสอนมีบอกมีเป็นที่ปรึกษาให้น้องๆกันเยอะอยู่
อ่า
อ่าก็จะบอกได้ถามได้ครับพวกเนี้ย
อ่ะอย่างนี้เลยพี่เก่งพูดมาถึงขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะ
อืม
ติดต่อพี่เก่ง
อืม
จะเปิดสอนหรืออยากจะมาถามเกี่ยวกับระบบการทำเครื่องระบบอุปกรณ์ต่างๆเรื่องความแรงของ
อืมอืม
เค แอนด์ เค
อืม
ติดต่อพี่เก่งได้ไงบ้างครับพี่
ก็ก็ถ้าเบอร์โทรเนี่ยก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด
ครับผม
แต่ถ้าใน Facebook มันก็จะเป็น K Auto Parts by SKTK
ครับ อ่า
อ่า
หรือใครมีคำถามอะไรนะ ถามผ่านเม้นต์ใน
อืมอืม
Truck Only มาเลย เดี๋ยวมาให้พี่เก่งไปช่วยตอบให้
อืมอืม ได้ได้เลยได้เลย
นะบางทีเผื่อเพื่อนๆแบบเฮ้ยอยากจะถามตรงนี้แล้วก็ผมกำลังจะบอกนี้ว่าคำถามของท่านจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน
ครับ
เพื่อนๆที่ดู
ได้ได้ได้ทุกเรื่องที่รู้
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะให้พี่เก่งไปช่วยตอบให้
อ่าคือคือยินยินดียินดีเพราะว่าอยากให้หลายๆคนแบบเขาเรียกอะไรทำเป็นไม่โดนหลอก
ครับ อ่า
เนาะอ่าตรงไหนที่มันสำคัญอ่าไม่ต้องโอเวอร์เกินไปหรือไม่น้อยเกินไปบางทีตามงบประมาณหรืออะไรก็ก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
เนาะ
ก็
ยินดียินดี
ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่เก่ง
ครับผม
แล้วก็ที่เอาผลิตภัณฑ์คนไทยในแบรนด์ เค แอนด์ เค มานำเสนอ
ครับ ครับ
นะครับผมพี่เก่งบอกว่าจีนบอกจีนแต่โนว์ฮาวของคนไทย
ใช่ คนไทยถูกต้องเพราะตอนนี้เราเราพยายามทยอยทยอยคิดออกมา
ครับ
อาจจะมีช้าบ้างเร็วบ้างเพราะว่าไม่ได้เดินเข้าไปแล้วไปหยิบเหมือนตามเซเว่นได้เลยมันมันก็ต้องนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีค่อยๆออกมาเรื่อยๆทั้งทั้งเบนซินดีเซลนะ
อ่าโอเคยังไงใครก็ติดตามสำหรับวันนี้หมดเวลาเราเพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณพี่เก่งมากครับ
อ่าทั้งเบนซินดีเซล ครับขอบคุณเช่นกันครับ